สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยนะคะ อีกสักครู่ค่ะจะถึงในช่วงที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสระหว่างว่าที่คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คือคุณฟ้าทันชนกยุทธตระกูล และคุณบอลสิทธิพงษ์ประเสริฐชัยโชคดีค่ะ ดิฉันเบลนะคะจาก Best Friends Wedding Project ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พวกเราก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยาน แก่ว่าที่คู่บ่าวสาวที่ซันธารา Wellness Resort and Hotel นะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำสบายๆมากเลยค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ทั้งคู่ก็ได้เข้าสู่พิธีสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ และเมื่อสักครู่ก็มีขบวนขันหมากนะคะที่จัดเข้ามาอย่างสมเกียรติได้ผ่านประตูต่างๆเข้ามานะคะ ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะที่จะทดสอบความรักและความตั้งใจจริงของทางฝั่งว่าที่เจ้าบ่าว และว่าที่เจ้าบ่าวของเราก็ได้ผ่านทุกประตูมาอย่างเรียบร้อย ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณบอลด้วยค่ะ และในช่วงลำดับพิธีถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพิธีการเจรจาสู่ขอนะคะ เมื่อทางผู้ใหญ่อนุญาตแล้ว ว่าที่เจ้าบ่าวก็จะขออนุญาตไปรับตัว ว่าที่เจ้าสาวแสนสวยที่นั่งรออยู่ด้านนอกนะคะ เพื่อมาเข้าสู่พิธีในช่วงถัดไป จะมีการเปิดสินสอดค่ะ วันนี้จะได้รับเกียรติจากคุณป้าสมรักหรือคุณป้าหมูนะคะ ที่จะให้เกียรติปูเรียงสินสอดทองหมั้นต่างๆ ที่เตรียมมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของทั้งคู่ในการเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว จากนั้นจะมีการโปรยถั่วงาข้าวตอกดอกไม้ต่างๆค่ะ เป็นธัญพืชที่มีความหมายมงคลเพื่อเป็นการอวยพรนะคะ และมีพิธีการสวมแหวนหมั้น การรำไหว้ และการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ในลำดับถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะ รักษาระยะห่างค่ะ สวมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ และที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อของเราด้านบนเวทีด้วยค่ะ นั่งพับเพียบและหันหน้ามาหาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งสองครอบครัวและว่าที่เจ้าบ่าวก็พร้อมกันบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆให้ภาพความประทับใจด้านบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ และตอนนี้ค่ะ เวลาฤกษ์งามยามดีและเป็นมงคลแล้วค่ะ เรียนเชิญท่านเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ได้ให้เกียรติทำการเจรจาสู่ขอได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนผู้ใหญ่ทางด้านเจ้าสาวนะครับ วันนี้ผมได้รับฉันทามติ มาขอ ลูกสาว เอ่อน้องฟ้าให้กับบอลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กสองคนเนี่ยคบกันมานานแล้ว ผมว่ามันถึงเวลาที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ ฝั่งเราสัญญาว่าเราจะดูแลน้องอย่างดี เหมือนเป็นคนในครอบครัวของเราครับ
เอ่อ เอ่อประธานฝ่ายเจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่ทางเจ้าบ่าวนะฮะจริงๆก็ได้ทราบข่าวมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยเจอหลานบอลเลยส่วนใหญ่ก็จะแอบมองดูดิเอ๊ะหนุ่มที่ไหนมาอยู่แถวบ้าน <laughs> พอรู้ว่าเออเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็มีความยินดีเช่นกันว่าเออเรา ก็ มาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นดองกันนะนะ <laughs> ส่วนใหญ่ผมอยู่ทางพนมผมก็ ก็อยู่แถวแถวตลาดไม่ค่อยบางทีก็มีงานทางออกเกาะขนุนบ้างอะไรบ้างก็ก็จะไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกับเฮียหุนเรียกเฮียหุนเฮียกังอะไรพวกนี้ นะฮะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าเออเราได้มาเป็นดอง นะฮะก็ จะดูแลหลานบอล <laughs> หลานฟ้าก็ให้ทั้งสองมีความสุขมากๆนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้ยินดีทั้งสองฝ่ายแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จะขออนุญาตให้คุณบอลถือช่อดอกไม้ไปรับตัวคุณฟ้ามา ทางคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ยินดีไหมคะ ยินดีค่ะ งั้นขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้คุณบอลนะคะ เดินไปรับตัวคุณฟ้ามาได้เลยค่ะ คุณบอลรับช่อดอกไม้นะคะ เจ้าสาวของเราก็จะซ่อนตัวอยู่อย่างมิดชิดเลยนะคะ วันนี้ต้องไปตามหาดีๆว่าอยู่ตรงไหน ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้คุณบอลอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ยกมือพนมขึ้นระดับอกนะคะ สวัสดีทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่ก็คือภาพความประทับใจของทั้งสองครอบครัวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก่อนที่คุณฟ้าจะเข้ามาในบริเวณพิธีนะคะ ทางผู้ใหญ่ก็ได้ทำการเจรจาสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณลุงคุณป้าก็ยินดีที่จะตอบรับมิตรจิตมิตรใจนะคะ แต่เมื่อกี้ค่ะ เป็นการคุยกันเฉพาะผู้ใหญ่เฉยๆ เดี๋ยวนี้ถ้าจะถามก็ต้องถามเจ้าตัวเองด้วย คุณแม่คะลุกขึ้นมากระซิบข้างหูลูกสาวนิดนึงค่ะว่าวันนี้เขาจะมาสู่ขอจะมาแต่งงานแล้วเนี่ยยินดีไหมกระซิบเบาๆอย่าให้อีกฝ่ายได้ยินนะคะ เชิญเลยค่ะ ถ้าโอเคยกมือโอเคขึ้นมาทั้งสองท่านเลยค่ะโอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เห็นพ้องต้องใจกันทั้งทางผู้ใหญ่นะคะทั้งทางเด็กแล้วก็รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการเปิดสินสอดนะคะที่เตรียมมาดิฉันขอเรียนเชิญคุณป้าหมูด้านบนเวทีได้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยคุณป้าตรวจสอบดูแล้วครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้ไหมคะคุณป้า มีหนูเห็นแอบเห็นว่ามีเพิ่มงอกขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้ก็คุณป้าเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะตรวจเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่จะมาตรวจเพิ่มเติมไหมคะให้คุณให้คุณป้าเป็นตัวแทนเนาะขอเสียงปรบมือให้คุณป้าสมรักอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ คุณ คุณฟ้าคุณบอลคะยกมือพนมขึ้นขอบคุณคุณป้านะคะที่วันนี้นะคะให้เกียรติมาปูเรียงสินสอดเพื่อความเป็นมงคลในวันนี้นะคะและขอเชิญค่ะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะคะเพื่อเป็นการอวยพรได้เลยค่ะ คู่บ่าวสาวพนมมือขึ้นเลยค่ะพนมมือนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะลำดับถัดไปเรียนเชิญทางคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวนะคะโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่ออวยพรได้เลยค่ะเรียนเชิญลงมาทางด้านหน้าได้เลยนะคะ ลงมาทางด้านหน้าได้เลยค่ะ ค่ะและขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือดังๆเพื่อเป็นการร่วมอวยพรให้กับสินสอดทองหมั้นที่ได้เตรียมมาในวันนี้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ทำการอวยพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการสวมแหวนหมั้นนะคะแล้วก็ สร้อยเพชรสร้อยทองต่างๆที่ได้เตรียมมาในวันนี้ ว่าที่คู่บ่าวสาวพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ คุณบอลคะหยิบแหวนที่เราจะเตรียมมาให้ผู้หญิงคนที่พิเศษที่สุดของเรานะคะออกมาจากกล่องได้เลยค่ะ โชว์แหวนให้กล้องนิดนึงก่อนค่ะอ่าโชว์แหวนให้กล้องนิดนึงแล้วเดี๋ยวพวกเรามานับถอยหลังแล้วให้สัญญาณพร้อมๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าสาวคะ ค่อยๆก้มลงไปกราบนะคะ จะที่ตักหรือที่อกตรงหัวใจก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะกราบช้าๆเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะเจ้าบ่าวลูบหัวเอ็นดูน้องหน่อยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับภาพความน่ารักนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่วันนี้นะคะทำทุกอย่างถูกต้องตามประเพณีแล้วก็จัดมาให้อย่างสมเกียรติเลยนะคะและต่อไปค่ะ คุณฟ้าก็จะสวมแหวนคืนให้กับคุณบอลนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะและลำดับถัดไปนะคะจะขอเรียนเชิญคุณแม่อัมพรค่ะห่อเก็บสินสอดค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวก็จะเห็นการเก็บเงินของคุณแม่นะคะเดี๋ยวต่อไปในอนาคตค่ะชีวิตครอบครัวเราก็จะอย่างนี้นะคะเจ้าสาวจะเก็บของเราทุกบาททุกสตางค์แบบนี้แหละค่ะ <laughs> คุณแม่เก็บแล้วห่อเก็บแน่นๆเลยนะคะมัดชายผ้ารวบกันแน่นๆเลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วนะคะแบกไปเก็บค่ะคุณแม่ยกเฉพาะยกเฉพาะห่อขึ้นมาค่ะแล้วห่อนี้จะหนักนิดนึงนะคะคุณแม่ต้องเซหน่อยค่ะเซหน่อยค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ ไปเก็บที่ไหนดีคะฝากใครไว้ดีคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณป้าหมูจะดูแลไว้ให้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีการรับไหว้ในลำดับถัดไปค่ะ